สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงโปรเจกต์ Polkadot กันหน่อยนะครับที่ดูเหมือนจะเงียบๆอยู่นะช่วงนี้ลองมาดูกันหน่อยนะว่าช่วงนี้เนี่ยเกิดความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับกับตัว Polkadot แล้วก็พูดถึง Price Reaction ที่เกิดขึ้นมาในอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันของตัวเหรียญ DOT นะครับซึ่งเป็นเหรียญ Native Token ของตัว Polkadot ด้วยนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ พูดถึงตัวโปรเจกต์ Polkadot นะปัจจุบันนั้นเนี่ยก็มี Market Cap อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด นะมีมูลค่าทางตลาดนั้นอยู่ประมาณ เก้าจุดสี่ พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็เป็นรองนะมี Market Cap เป็นรองตัว Dogecoin Avalanche และก็ตัว Cardano อยู่นะครับซึ่ง Polkadot เองนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ ทำงานนะร่วมที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับการทำงานร่วมกันของบล็อกเชนตัวอื่นนะครับจริงก็จัดเป็นเหมือนบล็อกเชน layer ศูนย์นะเหมือนกับตัว Cosmos แล้วก็ตัว Avalanche นะสำหรับตัว Avalanche และ Cardano เองนั้นเนี่ยบาง คนนั้นเนี่ยอาจจะจัดว่าเป็น layer หนึ่งได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างตัว layer หนึ่งนะที่เราเห็นก็จะมีตัวอย่าง Ethereum นะครับหรือว่า ตัว Solana นะครับ layer สองนั้นเนี่ยก็จะเป็น layer ที่ top up นะบน layer หนึ่งอีกทีหนึ่งนะเพิ่มความเร็วแล้วก็สเกลได้ง่ายขึ้นนะอย่างเช่นตัว Optimism นะครับ Polygon นะหรือว่า Arbitrum นะครับส่วน layer สาม ก็คือพวก แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ Uniswap นะครับหรือว่าพวกเอ่อ MakerDAO นะครับพวก Decentraland นะนั่นก็คือเป็น การจัดประเภทนะครับของตัวโปรเจกต์ Polkadot เองนะครับซึ่ง Polkadot เองนั้นเนี่ยก็ก่อตั้งโดยดร. เกวิล วูดนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมงานหนึ่งในอดีตนะครับทีมงาน Ethereum นะครับที่เคยอยู่ในทีมเดียวกันกับชาลฮอกินสันนะที่ไปก่อตั้งตัวโปรเจกต์ Cardano นะครับส่วน Vitalik Buterin นั้นเนี่ยก็ยังอยู่กับโปรเจกต์ตัว Ethereum อยู่นะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั้นเนี่ย Polkadot นั้นเนี่ยเขาจะมีการอัปเกรดนะจาก Polkadot หนึ่งจุดศูนย์ นะไปเป็น Polkadot สองจุดศูนย์ นะครับซึ่งก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะที่จะปรับปรุงนะครับทำให้ Polkadot นั้นเนี่ยมีสเกลได้มากขึ้นนะ flexible ได้มากขึ้นนะและก็ง่ายนะต่อการใช้งานสำหรับพวก developer นะแล้วก็ business ต่างๆนะครับที่จะมาใช้บนตัว Polkadot นะครับ ข่าวต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับตัว Polkadot ในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับคาบเกี่ยวมาจนถึงช่วงต้นปีนั้นเนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันนะว่า เอ่อ Polkadot เองนะครับ มีการ จะถูกใช้งานนะนะกับทาง Deloitte Swiss เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นบริษัทบัญชียักษ์ใหญ่นะของโลกเหมือนกันนะซึ่งกำลังที่จะมีโปรเจกต์ร่วมกันนะครับ ในการรวมเทคโนโลยีบล็อกเชน เค ไอ แอล ที ของ Parachain นะครับสำหรับการ ออกข้อมูลรับรองดิจิทัลนะที่ใช้ซ้ำได้นะเพื่อสนับสนุนสนับสนุนนะกระบวนการ เค วาย ซี และก็ เค วาย บี ของทาง Deloitte นะครับโดย Deloitte จะมอบกระเป๋าเงินให้กับลูกค้านะเพื่อวัตถุประสงค์ในการจัดการและก็แบ่งปันข้อมูลประจำตัวของพวกเขานะครับโดยคุณลักษณะใหม่นี้นั้นเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบ ของส่วนขยายเบราว์เซอร์นะซึ่งการตั้งค่าไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านบล็อกเชนมาก่อนด้วยนะครับ สำหรับเทคโนโลยีของ Polkadot เค ไอ แอล ที นี้เนี่ยนี้นั้นเนี่ยเป็นโซลูชันข้อมูล ประจำตัวแบบกระจายศูนย์หรือว่าแบบ Decentralized Blockchain นะครับ ที่พยายาม ที่จะทำให้นะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับในเรื่องของกระบวนการ เค วาย ซี หรือว่า เค วาย บี นะครับซึ่งอาจทำให้มีความเป็นส่วนตัว ของที่นะครับจะทำให้ความเป็นส่วนตัวของผู้บริโภคนั้นเนี่ย ตกอยู่ในความเสี่ยงนะครับดังนั้น การร่วมมือตรงนี้นั้นเนี่ยก็จะมาช่วยตรงนี้ ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ ข้อมูลของผู้บริโภคเนี่ยตกอยู่ในความเสี่ยงนะครับ นั่นก็คือความร่วมมือนะของโปรเจกต์ Polkadot นะกับบริษัทใหญ่ๆนะนอกจากนั้นเนี่ย Polkadot นั้นเนี่ยซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มนะครับการทำงานร่วมกันของบล็อกเชนของบล็อกเชนนั้นเนี่ย ในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวนะว่ากำลังเข้าสู่โลกของเกมนะครับผ่านความ ร่วมมือเชิงกลยุทธ์นะครับกับทาง Parity Technology และก็ Utility Game นะครับ ความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยช่วยอำนวยความสะดวกนะในการที่จะรวม Polkadot นะครับเข้ากับเกม Engine นะของทาง Utility Game ด้วยนะครับซึ่งเป็นผู้สร้างเกมเป็นผู้ที่ สร้างเกมที่อยู่เบื้องหลังเกมยอดฮิตนะอย่างโปเกมอนนะครับ และก็ตัว Call of Duty Mobile นะ โดย Utility Game โดยนะผู้ Utility Game นั้นเนี่ย Utility Utility Game นะผู้ให้บริการชุดซอฟต์แวร์ เอส ดี เค ชั้นนำนั้นเนี่ยสำหรับนักพัฒนาเกมที่ปัจจุบันนั้นเนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดเกมมือถือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความร่วมมือดังกล่าว เอ่อเกี่ยวข้องนะกับการที่ Polkadot เข้าร่วมโปรแกรม Verify Solution หรือว่า วี เอส นะครับของทาง Utility ด้วยนะครับ โดยโปรแกรม วี เอส ของ Utility จะตรวจสอบข้อมูลและดูแลโซลูชันของบริษัทอื่นอย่างละเอียดรอบคอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เอส ดี เค Plugin นะครับแอปตัวแก้ไขและให้บริการข่าวนะครับผู้สมัครที่ประสบความสำเร็จไม่เพียงแต่ค้นหาสถานที่สถานที่ในคอลเลกชันพิเศษเท่านั้นนะครับแต่ยังมีโอกาสได้แสดงในแคมเปญการตลาดและส่งเสริมการขายภายใน Utility X Asset Store ได้อีกด้วยนะครับ โดยการด้วยการผสมผสานนะครับรวมกับตัว Utility ที่เกมนั้นเนี่ยทำให้ Polkadot มีเป้าหมายนะที่จะเพิ่มทำให้เพิ่มการมองเห็นนะในพื้นที่อุตสาหกรรมเกม เว็บ ทรี นะครับ โดย Utility Asset Store นั้นเนี่ยมีนักพัฒนานะหรือว่า Developer มากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะที่ ใช้งานนะครับ ซึ่ง Utility Asset Store จะทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ในระบบเครือข่าย Creator ตั้งแต่ Animation ไปจนถึงสถาปัตยกรรม รวมความร่วมมือครั้งนี้ถือก็ถือเป็นก้าวสำคัญเลยทีเดียวนะสำหรับ Polkadot ในการขยายการแสดง ตัวตนนะครับหรือว่าการแสดงการทำให้มองเห็นเพิ่มมากขึ้นนะในอุตสาหกรรมเกมนะครับ นอกจากนี้นั้นเนี่ย ในเรื่องของ Stablecoin นะ Circle นะผู้ที่ออกตัว Stablecoin ยู เอส ดี ซี นั้นเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวนะครับ ยู เอส ดี Coin หรือว่า ยู เอส ดี ซี อย่างเป็นทางการบนเครือข่ายของ Polkadot นะครับตามที่ บริษัท Circle นั้นเนี่ยได้ประกาศนะเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับโดยระบุนะว่า Polkadot ยู เอส ดี ซี นั้นเนี่ยพร้อมใช้งานทันทีนะสำหรับนักพัฒนาและผู้ใช้งานนะครับเนื่องจาก เนื่องจากขณะนี้ Stablecoin มีความเนื่องจากขณะนี้ Stablecoin นะสามารถที่จะโอนไปยัง Parachain นะครับใน Polkadot นะผ่านโปรโตคอล เอ็กซ์ ซี เอ็ม นะโดยใช้ Circle Account และ Circle เอ พี ไอ นะตอนนี้ก็เป็นในส่วนของการทำงานของ Developer นะครับ Polkadot ยู เอส ดี ซี นั้นเนี่ยได้รับการออกแบบนะบน Polkadot Asset Hub นะซึ่งเป็น Parachain ทั่วไปนะที่ออกแบบมาเพื่อการออกจัดการและถ่ายโอนสินทรัพย์ดิจิทัลนะผ่านระบบ Ecosystem นะของทาง Polkadot นะครับ โดย Circle เองนั้นเนี่ยเน้นย้ำนะว่า Circle Account และ Circle เอ พี ไอ นะครับรองรับเฉพาะ Polkadot ยู เอส ดี ซี ที่ออกบน Polkadot Asset Hub บน Ecosystem Polkadot นะครับซึ่งหมายความว่าผู้ใช้จะต้องโอน ยู เอส ดี ซี จากบัญชี Circle นะไปยังที่อยู่กระเป๋าเงินนะของหรือว่าตัว Wallet นะของ Polkadot Asset Hub นะครับ ภายนอกก่อนเอ่อ Asset Hub ก่อนนะครับถึงจะใช้ได้นะ ก็เป็นการใช้ที่ค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขอยู่นะครับยังไม่ได้มีการขยาย การใช้งานอย่างกว้างขวางนะครับแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับทาง Polkadot นะครับที่จะมีตัว Stablecoin อยู่ตรงนี้นะครับ ในแง่ของข้อมูลทั่วไปนะของ Polkadot นั้นเนี่ย ปัจจุบันนะก็ Polkadot เองก็มีสัดส่วนนะมูลค่า Polkadot Dominance นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ย่อตัวต่ำลงมานะเคยทำเคยมีสัดส่วนการครองตลาด คริปโตนั้นเนี่ย สูงที่สุดนั่นเนี่ยก็คือประมาณ สองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเส้นตามเส้นสีแดง ที่โชว์ตามหน้าจอตรงนี้นะครับ เส้นสีส้มนั่นเนี่ยก็คือมูลค่าทางตลาดทั้งหมดนะของตลาดคริปโตนะครับส่วน ตัวเส้นสีน้ำเงินนั่นเนี่ยก็คือเป็นมูลค่าตลาดของตัว Polkadot นะครับ ก็เรียกว่า สัดส่วนนะครับการครองตลาดนะ ของ Polkadot นะครับใน ตลาดคริปโตเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับทำจุดสูงสุด เกิดขึ้นนะเนี่ยเดือนมีนาคมนะปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะซึ่งในปีนั้นนั้นนั้นเนี่ยก็เป็นช่วง bull run ด้วยนะครับ และก็ในช่วงที่ Bitcoin ทำ all time high นะครับในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยแล้วก็เอาคอยหลายๆตัวทำ all time high นั้นเนี่ย ในช่วงนั้น Polkadot dominant ตลาดอยู่ประมาณ สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตัว Return นะ Polkadot อาร์ โอ ไอ นะครับเทียบ ตัว Year to date อาร์ โอ ไอ นะครับ จริง Polkadot นั้นเนี่ยก็มีข้อมูล ไม่เยอะมากนะโปรเจกต์เพิ่งจะเริ่มขึ้นเมื่อช่วงประมาณสักปลายปี สองพันยี่สิบ นะดังนั้นข้อมูลก็จะมี ตาม มีข้อมูลเต็มปีเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาตามเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยซึ่งก็เป็นปีที่หลายๆเป็นปี bull run นะนะเป็นปีหลังปีฮับหลัง Bitcoin Halving นะครับก็เป็นช่วง Altcoin Season ด้วยนะครับในช่วงนั้นนั่นเนี่ยตัว Polkadot นั้นเนี่ย ทำ ทำ อาร์ โอ ไอ นะตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนจบปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง เท่านะครับ วัดจากช่วงปลายปีนะครับเทียบกับช่วงต้นปีนะ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสาม นะปีที่แล้วเองนะเนี่ย ช่วงต้นปีจนถึงปลายปีเนี่ย Polkadot ทำ อาร์ โอ ไอ ได้ประมาณเกือบสองเท่านะครับจากต้นปีจนถึงปลายปีนะ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสอง นะซึ่งก็เป็นปีที่เป็นปี Bear Market นั่นเนี่ย Polkadot ย่อตัวต่ำลงนะครับ ประมาณสัก สิบ ประมาณสักแปดสิบห้านะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะค่อนข้างย่อตัวต่ำลงมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับในช่วง ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ไปจนถึงปลายปีนะ ทำ อาร์ โอ ไอ ได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ เท่านะลดลงไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นนะครับซึ่งโดยทั่วไปในปีโดยทั่วไปถ้าดูข้อมูลตามที่ผมเคยทำคลิปมานั้นเนี่ย Altcoin Season นั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตามข้อมูลทางสถิติเนี่ยก็จะเกิดขึ้นหนึ่งปีหลังจากที่ Bitcoin Halving นะก็คือเริ่มถ้าจะนับตรงตอนนี้เนี่ยก็คงจะเริ่มปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะครับ ในส่วนของตัวราคาของตัว DOT เองนะ เทียบในมูลค่า ยู เอส ดี ตอนนี้นั้นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่แปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ใน time frame weekly นั้นเนี่ยเทียบกับเส้นสีน้ำเงินนะเส้น แปด weekly moving average นั้นเนี่ยก็ยังยังไม่หลุดนะที่เส้น แปด weekly moving average อยู่นะ ในที่ผ่านมาเนี่ยจุดนี้ก็ต้องน่าน่าจับตามองนะครับในช่วงที่หลุดนะครับที่เส้น แปด weekly moving average นั้นเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัว DOT นะครับก็จะ เรียกว่าย่อต่ำลงมาแตะนะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average แล้วก็ย่อตัวต่ำลงมาด้วยนะครับ เคยเกิดขึ้นนะช่วงนี้ยังสามารถโฮได้อยู่นะครับที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะ ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่า DOT นั้นเนี่ยจะหลุดนะครับที่เส้น ยี่สิบ weekly ที่เส้น แปด weekly moving average หรือเปล่านะครับ DOT เองไม่ได้มีข้อมูลนะครับ เยอะนะจริงๆเริ่มมีข้อมูลจริง ใน Trading View แล้วเนี่ยประมาณช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็เทียบ DOT นะในมูลค่าของ Bitcoin นั้นเนี่ย เรียกว่าเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยทำจุดต่ำสุดเรียกว่าเป็นจุดต่ำสุดใหม่เลยนะที่ปิด แท่งเทียนนะครับทำ higher low ลงมาเรื่อยๆเลยนะ แต่ก็ ตอนนี้นะเนี่ยยังสามารถที่จะอยู่เหนือเส้น แปด weekly moving average แล้วก็เส้น ยี่สิบ weekly moving average ได้อยู่นะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ย DOT เพิ่มขึ้นไปประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะหลุดนะครับที่เส้น สีน้ำเงินตรงนี้เส้น แปด weekly moving average หรือเปล่านะครับ แต่ดูข้อมูลพื้นฐานของตัว Polkadot แล้วนั้นเนี่ยก็อย่างที่พูดไปนะก็ยังมีการพัฒนา อยู่อย่างต่อเนื่องอยู่นะสำหรับตัว Polkadot นะปี สองพันยี่สิบสี่ นะก็ต้องมาดูกันนะว่าจะขยาย Ecosystem นะครับแล้วก็มี adoption การใช้งานเพิ่มมากขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะเขาจะมีการอัปเกรดเป็น Polkadot สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับ ส่วนภาพรวมของตลาดคริปโตนะครับตอนนี้ตัว Bitcoin ก็ยังวิ่งอยู่ที่ประมาณ สาม สี่หมื่นสามพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐอยู่นะครับยังอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆนะครับ สี่หมื่น เหรียญอยู่นะ ในส่วนของ total market cap อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านล้านเหรียญนะ ค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะครับกลับมาที่ค่า Greed เอ่อเหมือนเดิมนะวันนี้ถ้าจะนับเนี่ยก็เป็น วันที่สามนะครับแล้วนะที่ Bitcoin Spot อี ที เอฟ มีการเทรด มีการซื้อขายนะมาตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็วันนี้วันเมื่อวานตลาดสหรัฐอเมริกาปิดนะครับแล้วก็วันนี้ คืนวันอังคารนะครับที่ผ่านมานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ